ดูจากรูปดาวแล้วก็อเนจอนาถ
ขนมนางเล็กสมุนไพร
อเนจอนาถรูปดาวมากเลย ครับอันนี้รูป
ยังสวยค่ะยัง
หัวใจอีกโอ้ อ๋อฝีมือ
แบบนี้มันหนาเกินเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
เราจะลองทำกินเป็นครั้งแรกนะจ๊ะ
ในรอบ 3,567 8 วัน
มันจะเป็น รสใบเตยกับอัญชัน นี่เราจะสลับสีเพื่อความสวยงาม
พอแล้วครับเยอะไปครับ มันจะหนาไปไหมครับ กดลงเบาๆ
อันนี้เราทำกินค่ะเราต้องทำ
ประณีตหน่อยกินไม่กินก็ประณีตแหละครับ
เยอะๆ กดลงไปนิดนึงค่ะให้มันเข้ารูป
พอข้าวมันติดกันก็พอแล้วให้มีที่ว่าง
ปกติเราจะมีแต่รูปกลมๆเนาะอันนี้เราแหวกแนวมาหน่อย
ไปไม่ได้แหวกแนวหรอกครับเราไม่มีพิมพ์กลมครับพูดความจริงเลยครับอย่าไปพูดไปเรื่อยครับ
มี
พิมพ์กลมไม่มีก็เอานี่แหละครับ
ถ้าอยากลองทำดู
อ๋อ
ก็ได้นะคะสวยงาม
เป็นรูปดาวแล้วใช้ได้เลยเนี่ย แต่ตอนทอดจะใช้ได้เหมือนตอนทำพิมพ์หรือเปล่าไม่รู้ เอาไว้งั้นแหละครับ
ต้องไปดูตอนทอดค่ะต้องไปดูตอนทอด
ให้มีที่ว่างให้น้ำมันเข้าไปถูกแล้วไม่ต้องให้มันแน่นนะ
แล้วก็สีม่วงสลับสี
บอกไปข้ามา ชอบเลยเนี่ย พี่หมอนชอบเลยเนี่ย
ถ้าเราชอบกินขนมอันนี้
ไม่ใช่หมายถึงว่ามาดูเนี่ยชอบเลยเนี่ยทำแน่นอนเลยพี่หมอนเนี่ย แม่บอกพี่หมอนไป
เรียกแล้วไม่มีเสียงตอบรับก็เลย
เดี๋ยวก็เสียเวลาทำเสร็จแล้วก็ อยากทำ
อยากทำนี่ไง
โอเคอ่ะ รูปร่างเริ่มเป็นดาวแล้ว หลังจากที่อันแรกนี่เป็นดาวครับไม่ใช่เป็นดาว ครับหลังจากนั้นก็เริ่มเป็นดาวแล้วครับ
พูดไป
เอา ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะฝีมือคนเราก็ต้องชำนาญไปเรื่อยละ ทำครั้งแรกมันจะเป็นดาวได้ไงเนี่ย มันเดาเอาทั้งนั้นแหละเนี่ยดูดิจากสภาพเนี่ย
พ่อยืมโทรศัพท์หน่อย
ไม่ต้องมายืมแล้วมาดูนี่แม่แอมทำอะไรมาดูวิ่งมาดูแล้ว แม่แอมทำอะไรเนี่ยมาดูลูก เป็นรูปดาวแล้วทำไหม
น่ากินจัง
ก็นึกของใบข้าวแหละเดี๋ยวแม่แอมก็ใส่ไอ้นั่นให้
ที่ไปข้าวชอบกิน
ทำไหมลูก ทำไหมมานั่งทำไหม ทำได้ล้างมือ ทำเลยแม่ให้ลูกทำรูปหัวใจก็ได้
ไม่เอา
ทำได้จะได้ฝึกทำไงครับ ป้าถ่ายนี่อยู่ ไปเดี๋ยวค่อยมาใหม่ก็ได้
จะทำก็ต้องใช้น้ำจุ่มมือด้วยนะคะ เพราะว่าข้าวมันติด
ก็ต้องแหงมแล้วล่ะครับผม
ให้ชิมก่อนทอด
ไม่เอา ข้าวยังไม่นี่เลย
สุกแล้ว
ถูกก็นึกว่าทำข้าวมูลนะตอนแรกอะว่าจะกินกับมะม่วงสุกแล้ว
กินได้นะนี่ ใส่กะทิจบกินได้เลย
เออ เหลือไว้สักครึ่งนึงอะเหลือไว้สักนิดนึงเอาไว้ใส่กะทิหน่อย ทำข้าวมูลกินกับมะม่วงเนี่ยเข้าใจปะ เราก็นึกว่าทำข้าวมูลกินกับมะม่วง น้ำดอกไม้
ไม่ค่ะ เราทำ
โอ้
ไอเดียเจ๋งกว่านั้น
คือ
รูปดาว
รูปดาวน่ารักว่ะ ไปทำรูปดาวเนี่ย อันนี้พิมพ์ที่เอามาทำวุ้นใช่ไหม
พิมพ์ที่เอามาทำขนมปังค่ะ
ขนมปังอ๋อ
แต่ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ
โอ้ลองทำดิ
เพราะว่าไม่อยู่ ก็เลยไม่ได้ทำ
ไม่ละ มีอะไร
โทรศัพท์แม่ล่ะ
โทรศัพท์แม่ก็อยู่กับแม่สิแม่เอาโทรศัพท์ไปไหนอะ
โทรศัพท์แม่
ใส่ตรงนี้เลย
อยู่ไหน
ตรงนี้ต้องใส่รูปหัวใจเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อยู่ไหน
อยู่ในผ้ากันเปื้อน อันนี้คือดอกแรก
อันนั้นคือเดาครับไม่ใช่ดาว
ไม่ได้อยู่ในผ้ากันเปื้อนอยู่ในเสื้อแขนยาว
เออ นั่นแหละ
พอแล้วแม่ช่างเถอะตัวนั้นตัวนี้จะทอดอร่อย
ใช่ เพราะมันบาง
ใช่ก็ทำข้าวแค่เขาใช้ช้อนเดียว
นี่ไงมุมนี้ยังไม่ติด เดี๋ยวมุมนี้ก่อน สีเขียว
แต่หัวใจของป้าเนี่ยโคตรเละเลยว่ะเฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย โอ้ยติดมือซ้ำโอ้ยเอาน้ำมา
ทำอะไรเนี่ย
ไม่ใช่มันโอ้ยเห็นอย่างไรเอาน้ำมาน้ำมา
โอ้ เอาสิ
ขอน้ำนิดนึงเอาพอละ
ขยับมานะเอาไปเอาอันนี้ไป
ครับ
ตัวนี้ไม่ได้ใช้
ใส่ในพิมพ์เลยเวลานั้นแกะยาก
ใช่
ออกมาแล้วเป็นรูปหัวใจและดาว เละไม่ดาวนี่หัวใจเอาดาวดีกว่าหัวใจมันใหญ่ไป หมดยัง แค่นี้เหรอ
ย่างเดี๋ยว
อ๋อแล้วไงข้างหลังแม่นะ ดาวซินโดรมป่ะ
ตากแดดไป ไปห้อยต้นมะเขือ